พี่ช้างใส่กะเพราหมดเลยเหรอ
ผัก มะเขือพวงเก็บไปใส่เขียวหวานหน่อยแล้วกัน แล้วอันนี้ไม่ได้เลย ขยำขยำลงไปหน่อย รอให้เดือดนะครับ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะยืนแถวนี้ด้วยไหม พี่กรณ์บอกว่าจะถึงพักใหญ่
เอาละครับขั้นตอนสุดท้ายอะใบกะเพรา ใส่เยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวใบกะเพราก็ปลูกกันมาเอง บ้านท่านผู้การหุน บ้านท่านผู้การ เอาละครับ จบไปแล้วหนึ่งเมนูครับแกงป่าไก่แบบข้นๆ นะฮะเป็นแกงใต้นะครับแกงป่าแบบแกงใต้ไม่ใช่แกงป่าแบบเมืองกาญ สุดยอดครับอาหารนะ
ค่ะ
มึงใส่กางเกงไว้น้ำมาเปล่า
ตักเสิร์ฟแล้วครับ
มึงไม่บอกว่ามึงจะนอนวิ่งขา
ไม่เป็นไรถ้าไม่ใส่มา เดี๋ยวกูหยิบให้
พากูลุยนะ
กูนะ
มึงไม่บอกไว้ก่อนวะ
ร้อนกูอ่ะไม่ใช้เรือแรงเรี่ยราดตามท้องถนน
อันนี้เป็นงานเทศกาลอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไหนกูซื้อไอ้แบบอย่างมึงชอบมาบาเลยอะไรอ่ะ
อะไรเป็นทางการแล้วเนี่ยดูดูท่าทางเป็นทางการ
เนี่ยเห็นดู นี่
คะ
เห็นไหม
จานอ่ะจาน
อืมเสิร์ฟ
นี่นี่ลาบ
กระดาษ
เสิร์ฟ
เจ้าของไม่ต้อง